อ้าวอิ่มแล้วเหรอลูก
อิ่มแล้วค่ะ
แต่หนูกินไปแค่นิดเดียวเองนะลูก
แต่หนูอิ่มแล้วอ่ะแม่หนูกินไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว ลูกจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทิ้งไงแม่หนูอิ่มแล้ว
มันเหลือเยอะมากเลยนะลูกไม่เสียดายบ้างเหรอ รู้ไหมว่ามีคนตั้งเยอะที่เขาไม่มีอะไรกินเหมือนเรา
แล้วยังไงอ่ะแม่มันเกี่ยวอะไรกับหนู แล้วหนูก็ไม่อยากถืออันนี้เดินไปเดินมาด้วย
เอามาให้แม่เดี๋ยวแม่ถือเอง
อ่ะ แม่หนูอยากได้ iPhone 13อ่ะแม่ซื้อให้หนูหน่อยนะ
แต่ลูกเพิ่งซื้อ iPhone 12 ไปเองนี่ลูก
แต่อันนั้นมันตกรุ่นไปแล้วอ่ะแม่หนูอยากได้รุ่นใหม่ซื้อให้หนูหน่อยนะ ซื้อให้หน่อยนะแม่นะ อุ้ย เลอะหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวกลับไปซักที่บ้าน
ไม่เอาอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวมันเป็นคราบแล้วมันก็เก่าแล้วด้วย หนูไปซื้อใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนพึ่งจะทำอะไรอ่ะ เนี่ยแค่ซักมันก็ใช้ได้แล้วลูก
แต่หนูไม่อยากใช้แล้วอ่ะมันทั้งเก่าแล้วก็มีแต่รอยเปื้อน
มาเดี๋ยวแม่ถือเอง ขอโทษนะคะฉันไม่ได้พกเงินสดเลยอะ
แต่ยังไงแม่ก็ต้องซื้อ iPhone 13 ให้หนูนะเพื่อนเขามีกันหมดแล้วอ่ะ
แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
แป๊บนะแม่เดี๋ยวหนูดูราคาก่อน
พึ่ง ทำไมไม่เก็บเงินขึ้นมา เก็บขึ้นมา
มันก็แค่เศษตังค์10 บาทไหมอ่ะแม่ใครจะไปสนอ่ะ
เงิน5 บาท 10 บาทมันก็มีค่านะลูก
แต่มันก็ไปซื้อโทรศัพท์หนูไม่ได้นะแม่
ลูกรู้ไหมลูกมัวแต่สนใจในสิ่งที่ลูกอยากได้อยากมี ทั้งที่คนอีกตั้งหลายคนไม่เคยมีไม่เคยได้อะไรเลย
แม่พูดอะไรเนี่ย
แม่จะให้ลูกดูอะไร ลองเอาแซนด์วิชเนี่ยไปให้เขาสิ
ไม่เอาอ่ะแม่ คนนั้นทั้งเหม็นทั้งสกปรก หนูไม่อยากไปใกล้เขาอ่ะ
แล้วลูกอยากได้ iPhone 13 ไหม อ่ะ ลองดู
ลองดูก็ได้ ขอโทษนะคะ ฉันไม่แน่ใจว่าคุณอยากได้อันนี้ไหมอ่ะ มันเหลือครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ เซน นี่
ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อข้าวให้น้องผมกินขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีค่ากับพวกเรามากแค่ไหน
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าแซนด์วิชนั้นจะมีความหมายกับพวกเขาขนาดนี้
ไป ตามแม่มา ยังมีเรื่องที่ลูกต้องรู้อีก อ่ะ เอาผ้าให้น้องคนนั้นสิ
น้องคะ พี่ไม่รู้ว่าน้องอยากจะได้ผ้าผืนนี้ไหม แต่มันน่าจะช่วยกันแดดกันลมได้นะ
ขอบคุณค่ะพี่ ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลย หนูไม่มีเงินซื้อผ้าหนาๆมาห่ม หนูขอบคุณพี่มากนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกดีมากเลยค่ะแม่
โอเค งั้นตามแม่ไปอีกที่หนึ่ง เอา10 บาทเนี่ยไปให้ป้าเขาสิ
ขอโทษนะคะ คือหนูอยากช่วยป้าค่ะ
10 บาท
หนูขอโทษนะคะ หนูรู้ว่ามันน้อยไป
เดี๋ยวก่อน เงิน10 บาทเนี่ย เป็นเงินที่ป้าต้องการที่สุด เนี่ยหลานสาวป้า ป้าคิดถึงเขามากเขาไม่สบาย ป้าไม่ได้ไปหาเขาหลายเดือนแล้ว เงิน10 บาทที่หนูให้มา รวมกับของป้าที่มีอยู่ ก็น่าจะพอซื้อตั๋วกลับบ้านไปหาหลานแล้ว
งั้นหนูขอให้ป้าได้เจอหลานไวๆนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะป้า
ขอบคุณจ้า
เพราะเงิน10 บาทของหนูทำให้ป้าได้ไปเจอหลานเขา
ลูกเห็นไหมว่ามันมีความหมายกับพวกเขามากแค่ไหน
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ว่าหนูควรจะเห็นคุณค่ากับสิ่งที่หนูมีและแบ่งปันให้คนที่ไม่มี หนูขอบคุณมากนะคะแม่ที่สอนให้หนูรู้ว่าการแบ่งปันมันมีค่ามากแค่ไหน
แล้วลูกยังอยากได้มือถือใหม่อยู่หรือเปล่า
ไม่แล้วค่ะแม่มือถือหนูยังใช้ได้อยู่เลย
ไปเรากลับบ้านกันเถอะลูก